มาแล้วค่ะ หมึกซาซิมิ เมื่อกี้ตอนที่เขามาเสิร์ฟตอนแรกเราเห็นมันแบบดิ้นดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะกั้งซาซิมิหากินยากนะ แบบสดๆนะ ขอจิ้มกับซีฟู้ดเพราะว่าซีฟู้ดเขาเด็ดมากเลยอ่ะ แซ่บแซ่บมาก
หมึกน้ำดำเมนูเด็ดเฮ้ยแอมกินเป็นตัวเลยอ่ะ
ให้ดูก่อน ให้ดูตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่ามึงแน่อีกอ่ะ
ใช่
ปลากระเบน
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินปลากระเบนเลย ค่ะ
เหมือนเนื้อปลาไหมที่แบบ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ใช่
อร่อยอ่ะ
อืม
มาชลบุรีไม่มาที่นี่ถือว่าพลาดนะ
หลังจากที่เราตะลุยเส้นทางสมบุกสมบันมา
มาถึงแล้ว
เข้ามาแบบมันจะงงๆนิดนึงเนอะเข้ามาในลานคอนเทนเนอร์บางคนแบบ เฮ้ยมาหลงหรือเปล่าเนี่ยนะมาผิดหรือเปล่าไม่ผิดนะคะ
ใช่
เข้ามาเลยตอนนี้มีคนโบกแล้ว
ใช่นี่ลานคอนเทนเนอร์ก็จะเป็นคอนเทนเนอร์จอดเยอะๆแบบนี้เลยนะไม่ต้องกลัวว่าจะมาผิดนะพอจอดเสร็จแล้วก็เดินตรงเข้ามาเลยนี่มาถึงแล้ว แล้วก็ต้องลงบันไดข้างล่างนะ
เอาเลย นี่เลยทางลงจำได้ไหมที่เราเคยมา
อืม ใช่ นี่ตรงเข้ามาตามทางเลยนะหลังนี้ที่เป็นบันไดโอเค
นี่หลังนี้ขึ้นมาเลย
มา
อันนี้มาถึงบ้านก็คือถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ถอดรองเท้าก่อนนะ
ใช่
อ่า
รองเท้าเลยค่ะ
รองเท้าวางไว้เลย เดี๋ยวจะสั่งอะไรกันบ้างแอม
เอาจริงๆนะก่อนหน้านี้ที่เราเคยมาถ่าย TikTok แล้วก็ภาพนิ่งอ่ะเรากินอ่ะ
อืม
อร่อยหมดเลยอ่ะแล้วเห็นวันนี้คืออยากสั่งหมดเลยได้ไหมอ่ะ
อืม
เอาอะไรดีอ่ะปลาหมึกเขาก็สดมากเลยนะ
อืม
เอาปลาหมึกหมึกซาซิมิไหม หมึก
ได้
กั้งหอยครบเลยนะปู ส้มตำ
ส้มตำก็เด็ดที่เคยมากิน
ใช่ส้มตำก็เด็ด
แล้วก็มีอะไรอีกข้าวผัดเหรอ
อะไรอีก ข้าวผัด
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้แอมจัดมาเลยเนาะเดี๋ยวรอถ่ายตอนของเต็มโต๊ะทีเดียว
โอเค
โอเคไป
มาแล้วค่ะ วิของทะเลเต็มโต๊ะเลย
อืมไม่ไหวแล้วพระอาทิตย์ตกแล้ว
ไม่ไหวแล้วขอเริ่มด้วย หมึกซาซิมิ
หมึก
นี่เมื่อกี้ตอนที่เขามาเสิร์ฟตอนแรกเราเห็นมันแบบดิ้นดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะคือแบบให้รู้นะว่าฉันยังสดอยู่ เดี๋ยวขอจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนมา
ป่ะ
นี่ นี
อื่ ม
อุ้ย
จิ้มซุป ข้นๆเลยนะ
ปลาหมึกหวานมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
อืม
เปรี้ยวเผ็ด แซ่บแซ่บมาก เดี๋ยวขอกินเป็นแบบจิ้มโชยุบ้าง
อ่า
หมึกกรอบอ่ะ
น่ากินเนาะ น่ากินมากเลยตอนนี้หิวแล้วเนี่ย
เด็ด บอกเลย
ไป อืม
หมึกกรอบมากทุกคน กั้งซาซิมิหากินยากนะ
อืม มา
จัดเลย
ตัวใสๆอย่างนี้เลยนะ
เมื่อกี้เราเห็นเขาอยู่
อืม
ในกระมัง
อืมเนื้อเนื้อเนื้อ
แบบสดๆเลยนะขอจิ้มกับซีฟู้ดเพราะว่าซีฟู้ดเขาเด็ดมากเลยอ่ะคน นี่ โอ้ หนึบหนึบกรอบกรอบ
นะ
หวานหวานสดแน่นอน
อ่า อันนี้ไข่นะไข่กั้งจ้า
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเด็ดมากเลยอ่ะจริงๆไม่ได้อวยนะอันนี้จริงมากเลยอ่ะ
<laughs>
มาต่อไปเป็นเมนูที่แนนอยากกินมากคือมาแล้วต้องสั่ง
คือมาเพื่อเมนูนี้ประมาณนั้น <laughs> คือมาเพื่อเมนูนี้นี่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 
ส้มตำทะเล
เด็ดมากเด็ดสุดๆคือ
อ่ะ กินมาถึงแนนบอกเลยนะขอสั่งส้มตำก่อนเลย
ใช่ คือจริงๆมันเหมือนเมนูธรรมดานะแต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดาบอกเลยบอกเลยบอกเลยว่าห้ามพลาด อืม ไม่เปลี่ยนแปลงจากที่มาวันแรก
รสชาติแบบ
อร่อย
กลมกล่อมอ่ะเปรี้ยวหวานกลมกล่อมมาก
ใช่ เผ็ดเปรี้ยวหวานครบ
เป็น รสชาติตำไทยอ่ะ
ใช่ตำ
แต่ส้มตำคือบางคนอ่ะชอบรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันนะอาจถ้าใครชอบรสชาติไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถแจ้งกับทางร้านได้ว่าชอบเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดเค็มจัดอะไรเงี้ยแจ้งได้เลย
บอกเขาได้
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครั้งที่แล้วมาเรายังไม่ได้กิน
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ใช่ นี่หมึกกระตอยน้ำดำนี่
มาชลบุรีต้องสั่ง
แอม
หมึกน้ำดำเมนูเด็ดของชลบุรีเฮ้ยแอมกินเป็นตัวเลยอ่ะ
รสชาติออกหวานหวานแต่หมึกสดมาก แนนไม่กินของดิบ
กลาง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 
กั้งอ่ะมายกมาเลยคนกั้งมีไข่แบบแน่นๆจุกๆแบบนี้เลยนี่
เฮ้ยมีไข่ด้วยนะ อื ม
น้ำจิ้มคือเขาแบบ
ทำสดๆเลยอ่ะ
น้ำจิ้มเขาปัง
อันนี้คือเด็ดเลยอ่ะไข่
ไข่
ใช่
ไข่ตรงหัว
นี่ราดไปแบบจุกเลยนะน้ำจิ้ม
ไม่แล้วดูเมนูเราวันนี้คือแบบว่าได้ข่าวว่าไปหาหมอมาปะหมอทักว่าไงนะน้ำหนักขึ้น
หมอบอกว่าให้กินน้อยลงหน่อยนะแค่ชิมก็พอ
วันนี้เราก็เลยไม่เน้นแป้งเน้นแบบอาหารทะเลเหรอ
อาหารทะเลแทน หมอเห็นก็คือกำหมัดแล้ว
อืม
ปูที่นี่เขามาแบบให้ดูเลยอ่ะ
มาเป็นตัวตัว
ให้ดูก่อนปูตัวใหญ่มากใหญ่กว่ามือแน่อีกอ่ะ
ให้ดูก่อน ใช่
เนื้อปูเขาแบบมาสดๆอ่ะ อืม อืม มันโคตรหวานเลยอ่ะเนื้อแน่นมากเลยอ่ะ
คือ พอแกะแล้วเห็นเนื้อปูเลยว่ามันไม่เละอ่ะ
ของเขาสดจริง
คือสดแน่นอน
นี่ หอยแมงภู่
เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วรอบหนึ่ง
หอยตัวใหญ่ อ้าวขโมยกินแล้วเหรอ
ใช่คือตัวใหญ่มาก
ทุกคน ตัวแบบใหญ่ๆเลยนะ
อย่าลืมแกะอันนี้ออกนะทุกคน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหนวดเหรอ
อะไร
แกะอะไร
เนี่ยไอตัวไอดำๆเนี่ยเวลากินต้องอย่าลืมแกะออก
หนวดมันอ่ะ เขาบอกว่ากินแล้วมันจะท้องเสียนะ
ใช่ต้องอย่าลืมแกะออก
ใช่ไหม
นี่เห็นบรรยากาศข้างหลังปะ มืดแล้วเนาะเริ่มมืด แต่ว่าวิวข้างหลังจริงๆแล้วอ่ะมันคือพระอาทิตย์ตกเนาะตอนเรามา
เรามาตั้งแต่เย็นมานั่งดูพระอาทิตย์ตกที
ใช่
นี่อะไรแอม
นี่อันนี้คือผัดฉ่าปลากระเบนตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินปลากระเบนเลย
ปลากระเบน
เมนูท้องถิ่นชลบุรีเช่นกันเหมือนกับหมึกน้ำดำหมึกน้ำดำ
ไม่เคยกินนะตั้งแต่เกิดมาแนนลองไหมอ่ะ
ปลากระเบนด้วยนะเนี่ย
แนนไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ว้าว ค่ะ
เหมือนเนื้อปลาไหมชิมก่อน ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ เหมือนปลาทะเลทั่วไปแบบ
เหมือนปลาทะเลอ่ะกรุบๆเหมือนกระดูกอ่อนด้วยอ่ะ
มัน อ๋อเหมือนเอ็นใช่ไหม
ใช่ปลากระเบนจะเป็นกระดูกอ่อนใช่
ใช่ไหม อร่อยอ่ะ
อืม เฮ้ยร้านนี้มีปลากระเบนด้วยนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาที่เนี่ยต้องมายังไงแอม
ใช่ ก็ถ้ามุ่งหน้าเข้า พัทยา
พัทยา
เลี้ยวขวาเข้ามาตรงสี่แยกอ่าวอุดมเนาะจะติดไฟแดงหน่อยแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจนสุดทางจะเจอวัด
วัดใหม่เนินพยอม
ใหม่เนินพยอมอยู่ซ้ายมือ
จะอยู่ซ้ายมืออ่า
นะแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาตรงแยกเซเว่นที่มีเซเว่นอยู่ตรงข้างหน้า
อืม
แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆจะเจอป้ายซอยอ่าวอุดม17
ใช่
แล้วก็เข้ามาในซอยเลย เข้ามาก็จะเจอเหมือนร้านตู้คอนเทนเนอร์อันนั้นมาไม่หลงแล้วนะใช่
จะเจอลานตู้ คอนเทนเนอร์ เดินมาอีกหน่อยนึงก็ลงบันไดลงมาข้างล่างเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเข้าปักหมุดของที่ร้านอ่ะมันจะพาวนเข้าท่าเรือก็คือต้อง search ของเพจเราเนาะก็คือจะปักหมุดตรงก็คือ
ของเพจเราใช่ I am Pakin
ใช่แล้วก็คือแบบเข้ามาถูกแน่นอน
ทุกคนก็จะได้เจอของสดๆน้ำจิ้มเด็ดๆใช่
จริงร้านนี้เราเคยมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็คือทำคลิปลงใน TikTok
ใช่
ใช่
เราลงไปแล้วรอบนึงเพราะว่าตอนนั้นเรามากลางวันวันนี้เราก็เลยมาเก็บอัปเดตบรรยากาศตอนเย็นก็คือ
คนดูเยอะมากเลยนะ TikTok แล้วก็แบบคนถาม inbox ถามมีทั้งถามทั้งโทรมาเยอะมากเหมือนประมาณว่าฉันเป็นเจ้าของร้านไม่ใช่นะ
ไม่ ไม่ตอบรู้สึกผิดเลยอะมีคนบอกว่าตอบด้วยตอบด้วยตอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า อ่ะวันนี้เรามาทำคลิปให้เห็นเส้นทางแบบละเอียดแล้วก็เห็นเมนูเพิ่มขึ้นจากเดิมเนาะและเห็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วก็มาค่ำยังไงฝากไปติดตาม
ใช่
TikTok ด้วยนะ
มาชลบุรีไม่มาที่นี่ถือว่าพลาดนะ
ถูกตอนนี้ร้านลับจะไม่รับแล้วเนี่ยตอนนี้
ไม่ เริ่มไม่รับละ
โอเค วันนี้เดี๋ยวแอมแล้วก็ทีมงานขอตัวไปกินก่อนนะคลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ